การจ้างพนักงานจ้างตามภารกิจ กรณีที่เป็นการต่อสัญญาจ้าง มีวิธีการปฏิบัติอย่างไรนะครับ กรณีพนักงานจ้างตามภารกิจขององค์การบริหารส่วนตำบลสำหรับในข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับคุณผู้ชม ก็คือในประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล เรื่องหลักเกณฑ์เกี่ยวกับพนักงานจ้าง พุทธศักราช 2547 นะครับ ในข้อ 9 นะครับ การจ้างพนักงานจ้างจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลก่อนจึงจะทำสัญญาจ้างได้ ก็คือกอบต.จังหวัดนะครับให้ความเห็นชอบนะครับ ข้อ 41 ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ซึ่งคณะกรรมการเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยปลัดอบต.เป็นประธาน หัวหน้าส่วนราชการหรือรองปลัดอบต.เป็นกรรมการไม่น้อยกว่า2คน 3 ข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นที่รับผิดชอบงานการเจ้าหน้าที่เป็นเลขานุการนะครับ ซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานก็มีหน้าที่ในการกลั่นกรองการปฏิบัติงานนะครับผลการปฏิบัติงานเพื่อทำหน้าที่กลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานและพิจารณาเสนอความเห็นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมจากการใช้ดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาหรือผู้ประเมินในการประเมินผลการปฏิบัติงานก่อนที่จะเสนอ ผลการประเมินต่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนี่คือหน้าที่ของคณะกรรมการ กลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับ ต่อมาในข้อ 44 กรณีที่จะมีการต่อสัญญาจ้างให้องค์การบริหารส่วนตำบลดำเนินการดังนี้วงเล็บ 1 องค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องมีกรอบอัตรากำลังของพนักงานจ้างจึงจะสามารถดำเนินการต่อสัญญาจ้างได้ วงเล็บ 2 องค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องมีหลักฐานโดยละเอียดชัดเจนที่แสดงว่า นโยบายแผนงานหรือโครงการที่ดำเนินการอยู่นั้นยังคงมีการดำเนินการต่อและจำเป็นจะต้องใช้พนักงานจ้างปฏิบัติงานต่อไป หากองค์การบริหารส่วนตำบลไม่มีแผนงานหรือโครงการที่จำเป็นต้องปฏิบัติหรือไม่มีหลักฐาน แสดงโดยชัดเจนให้เลิกจ้างพนักงานจ้างนะครับ แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล วงเล็บ 3 ให้นำผลการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างผู้นั้นมาประกอบการพิจารณาในการต่อสัญญาจ้าง โดยผู้ที่ได้รับการพิจารณาให้ต่อสัญญาจ้างจะต้องมีผลการประเมินผลการปฏิบัติงานเฉลี่ยย้อนหลัง2ปีไม่ต่ำกว่าระดับดี ทั้งนี้การต่อสัญญาจ้างให้ผู้บังคับบัญชาทำความเห็นเสนอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อพิจารณาสั่งจ้างโดยจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลนะครับ ซึ่ง ในการ ต่อสัญญาจ้างเนี่ยนะครับหากอบต.เสนอเรื่องต่อสัญญาจ้างให้กอบต.จังหวัดก่อนวันที่1ก็ควรพิจารณาให้ต่อสัญญาจ้างได้ตั้งแต่วันที่1ตุลาคมเพื่อให้การปฏิบัติงานต่อเนื่อง หรือ 2 หากอบต.เสนอเรื่องต่อสัญญาจ้างให้กอบต.จังหวัดหลังวันที่1แต่ข้อเท็จจริงปรากฏว่าพนักงานจ้างผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องมาโดยตลอดถึงแม้สัญญาจ้างจะสิ้นสุดลงก็ตามซึ่งเป็นขั้นตอนทางธุรการก็ให้พิจารณาต่อสัญญาจ้างตั้งแต่วันที่1ตุลาคมนะครับ หรือ 3 หากอบต.เสนอเรื่องต่อสัญญาจ้างให้กอบต.จังหวัดหลังวันที่1ตุลาคม และพนักงานจ้างมิได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่สิ้นสุดสัญญาจ้างถึงวันที่กอบต.จังหวัดพิจารณา ก็เป็นดุลพินิจของกอบต.จังหวัดนะครับในการที่จะพิจารณาต่อสัญญาจ้างและกำหนดค่าตอบแทนสำหรับพนักงานจ้างผู้นั้นนะครับ ต่อมานะครับในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง หนังสือสำนักงานกอบต.ที่ 6353 ลงวันที่ 21 ธันวาคม 2552 ในเรื่องของการต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้างเนี่ยนะครับ ซึ่ง สำนักงานกอบต.แจ้งว่าคณะอนุกรรมการกอบต.โครงสร้างในการประชุมครั้งที่ 8/2552 เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2552 มีมติในกรณีดังกล่าวนะครับในการต่อสัญญาจ้างนั้นตามข้อ 41 ของประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับพนักงานจ้างได้กำหนดให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยมีหน้าที่การกลั่นกรองการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม จากการใช้ดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาหรือผู้ประเมินประกอบกับตามข้อ 44 ของประกาศดังกล่าวก็ได้มีการกำหนดเกี่ยวกับการต่อสัญญาจ้างโดยใช้ผลการประเมินการปฏิบัติงานย้อนหลัง 2 ปีไม่ต่ำกว่าระดับดีมาใช้ เว้นแต่การต่อสัญญาจ้างในปีแรกนะครับที่มีการจ้างให้พิจารณาผลการปฏิบัติงานเฉลี่ยย้อนหลัง 1 ปีไม่ต่ำกว่าระดับดี จะต้องต่อสัญญาจ้างให้กับพนักงานจ้างผู้นั้น หากลักษณะงานที่พนักงานจ้างผู้นั้นปฏิบัติงานอยู่เนี่ยยังมีความจำเป็นและเป็นภารกิจที่ท้องถิ่นนั้นจะต้องปฏิบัติอยู่นะครับ ต่อมานะครับ หนังสือสำนักงานกอบต.ที่ว344ลงวันที่21ธันวาคมปี53ในเรื่องการขอความเห็นชอบทำสัญญาจ้างพนักงานจ้าง ตรงนี้นะครับสำนักงานกอบต.ได้ตอบข้อหารือของกอบต.จังหวัดพิจิตรเกี่ยวกับการขอความเห็นชอบในการทำสัญญาจ้างพนักงานจ้างกรณีจ้างพนักงานจ้างตามภารกิจของอบต.จะต้องจ้างภายในระยะเวลาตามแผนอัตรากำลังพนักงานจ้าง4ปีของอบต.หรือจ้างเกินแผนอัตรากำลังแต่ไม่เกินคราวละ4ปีตามความเหมาะสมและความจำเป็นของอบต.สำนักงานกอบต.เขามีมติในกรณีดังกล่าวนะครับ การจ้างพนักงานจ้างตามภารกิจจะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามประกาศมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับพนักงานจ้างข้อ 9 โดยสามารถทำสัญญาจ้างได้ไม่เกินคราวละ4ปี หากการทำสัญญาจ้างนั้นเกินระยะเวลาของแผนอัตรากำลังของพนักงานจ้างที่ได้ประกาศเอาไว้ เมื่อมีการจัดทำกรอบอัตรากำลังของพนักงานจ้างรอบใหม่ จะต้องกำหนดตำแหน่งพนักงานจ้างดังกล่าวเอาไว้ด้วยและพิจารณาถึงภาระค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นโดยเทียบเคียงได้กับการกำหนดแผนอัตรากำลัง3ปีของพนักงานส่วนตำบลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในประเด็นนี้นะครับในส่วนของการจ้างพนักงานจ้าง จะต้องจ้างภายในระยะเวลาตามแผนอัตรากำลัง4ปีของอบต.หรือจ้างเกินแผนอัตรากำลังหรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาได้ตอบข้อหารือของจังหวัดพิจิตรนะครับว่าการจ้างพนักงานจ้างตามภารกิจ นั้นจะต้องเป็นไปตามประกาศมาตรฐานทั่วไปของพนักงานจ้างข้อ9นะครับโดยสามารถทำสัญญาจ้างได้ไม่เกินคราวละ4ปี ซึ่งถ้าสัญญาจ้างนั้นเกินระยะเวลาของแผนอัตรากำลัง และเมื่อมีการจัดทำกรอบแผนอัตรากำลังรอบใหม่เนี่ย ก็จะต้องไปกำหนดตำแหน่งพนักงานจ้างดังกล่าวเอาไว้ด้วยนะครับ นี่คือแนวทางนะครับในเรื่องของการจ้างพนักงานจ้างตามภารกิจกรณีการต่อสัญญาจ้างนั่นเองนะครับ